สวัสดีครับ คุณพ่อบ้านและคุณแม่บ้าน พ่อบ้านแม่บ้านท่านใดประสบปัญหาเครื่องซักผ้า น้ำไหลช้านะครับ ปกติที่ใช้กันมาน้ำมันจะไหลเร็วมากเลยนะครับ แต่วันดีคืนดีใช้ไปนานวันเข้า สักปีแรมปีประมาณนี้ครับ น้ำมันเริ่มไหลช้าไหลเข้าเครื่องช้านะครับ เรามาสังเกตตรงนี้นะครับ สังเกตตรง หัวจ่ายน้ำเข้าเครื่องนะครับ ที่เชื่อมต่อกับก๊อกน้ำนะครับ บาง เครื่องซักผ้าบางเครื่องมันจะอยู่ด้านล่างนะครับ เอ้ย ด้าน ด้านหลังนะฮะ ของผมอยู่ด้าน ด้านบนนะครับ เราจะเปิดมาดูนะครับ นี่คือเหตุผล ของเครื่องซักผ้าที่น้ำไหลเข้าเครื่องช้านะครับ ของผมมันไหลช้าไง ผมก็เลยมาลองสังเกตดู นี่นะครับ นี่นะฮะ มันจะมีเศษ กรวด เศษหิน ที่ไหลมาจากท่อน้ำนะครับ ไหลมาตามน้ำนะครับ ไหลมาพร้อมกับน้ำนะฮะ เนี่ยนะฮะ ซูมเข้าไปใกล้ๆนิดนึง อ่า นี่นะครับ เศษกรวด เศษหินเล็กๆนะครับ มันจะ มันจะไหลมาพร้อมกับน้ำ แล้วก็มากองรวมกันตรงจุด จุดดัก ดัก อ่า ดักพวกนี้ ดัก ดักกรวด ดักทรายนะฮะ ตรงตะ ตะแกรงที่ ดักไว้อยู่นะครับ ก็ ถ้ามีเยอะกว่านี้น้ำจะไหลช้ามากเลยนะครับ นี่ผม มีส่วนหนึ่งไม่มาก ก็เดี๋ยว ก็แค่ ดึง ดึงแกนกลางมันออกมาครับ แป๊บหนึ่งนะ ผมใช้มืออีกมือหนึ่งถ่ายอีกมือดึงดึง เสียงไซเรนก็ดังสู้กับเสียงพูดของผมด้วย นี่นะ หมุนมันออกมาครับ จะออกยากหน่อย เดี๋ยวใช้มือที่ผมถนัดนิดนึง อ่า บางเครื่องมันจะ รูปแบบมันจะไม่เหมือนกันนะฮะ มันจะดึงยากเดี๋ยวผม ใช้ส้อม เสียบเข้าแกนแล้วก็ ดึงแกนมันขึ้นมาสิ อย่าอย่าดึงแรงนะฮะ เดี๋ยวมัน อ่ากระเด้งหมดแล้วล่ะ ปึ๊บ อ่า ออกมาแล้ว นี่นะฮะ กระเด็นออกไปด้านข้างบางส่วนนะครับ ก็เอามาทำความสะอาดนะครับ อืม ทำความสะอาด แป๊บเดียวครับ แค่นี้ฮะ แล้วก็ เอาเศษที่มัน ตกไปด้านข้าง ทำความสะอาดทิ้งไปด้วย นี่นะฮะ แค่นี้ครับผม แล้วก็ใส่กลับเข้าไป เท่านี้ก็ น้ำก็กลับมาไหลเข้าเครื่อง แรงเหมือนเดิมแล้วนะครับ แค่นี้เองครับผม หมุนเก็บ อ่ะ ขอตรวจเช็คครั้งนึงว่าสะอาดไหม โอเค สะอาดแล้ว แล้วก็หมุนเก็บเข้าไป แค่นี้ครับ เรียบร้อยครับ ใช้งานครั้งต่อไปน้ำก็กลับมาไหลแรงเหมือนเดิมครับผม ลองไป สังเกตและเช็คดูนะครับว่า น้ำไหลเข้าเครื่องซักผ้าช้า มันอาจจะเป็นตรงจุดที่ผมแนะนำตรงนี้นะครับ ไปเช็คดูกันนะครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับผม สวัสดีครับ